เก่งสมชื่อเลยนะ Dogday ฝึกฝนจนนายก็เก่งขึ้นในหลายๆด้านเหมือนกันแล้วนี่ นายนี่โคตรเทพเลยอะครับ
ฮอปปี้ เธอก็พูดเกินไปหน่อยนะ ฉันจะไปเก่งไปเทพอะไรขนาดนั้นได้ยังไงกันเล่า ไม่มีทางหรอกนะ
นายลองไปถามแฟนๆของนายตรงนั้นเลยละกัน เกรงใจอยู่ได้ เฮ้ย บอกเลยเดี๋ยวรู้
โอ้ งั้นแย่หน่อยนะ ฉันไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะ ขอผ่านก็แล้วกันนะ
ขอโทษ
หืม
แถมนายก็ขี้เกรงใจอยู่ได้แฟนๆคลับเขาว่ารักนายกันนะรู้ไหม
โอ้นั่นมันพ่อหนุ่มพระอาทิตย์นี่
เฮ้
ว่าแต่คนนั้นที่เขาจับมือพ่อหนุ่มพระอาทิตย์อยู่ เขาเป็นใครเหรอ
คนนั้นก็เขาเป็นลูกชายประธานโรงเรียน เห็นว่ามีหลายๆคนรู้จักเขานะ ฉันจะบอกให้เขาไปถึงขั้น ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆเลยนะแล้วก็เห็นว่าเร็วๆนี้เขาจะแต่งงานแล้วด้วย
อืม อือหือ
เฮ้ย Dogday นี่นาย
อือหือ
ฟังอยู่ไหมเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเออ
อื ม
แล้ว
นี่แก ทำไมกัน ทำไมวิชาอื่นถึงได้คะแนนเต็ม แต่พอมาวิชาของฉันทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ล่ะฮะ
คนฉลาดแบบผมมันก็ต้องมีขี้เกียจกันบ้างสิครับ
คิดได้ไงวะ
และใครเข้าสรรหาทักมาตอนนี้วะเนี่ย น่ารำคาญชิบหายเลย เก้าสิบเก้าข้อความเลยเหรอ นายเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย ไม่มีเพื่อนคุยด้วยหรือไง ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรล่ะก็นะ นายโดนฉันเล่นแน่ อ้าวเดี๋ยวนะ มีคนส่งข้อความมาหาผมด้วยล่ะ โอ้ งั้นก็เชิญตามสบายครับผม แล้วใครส่งมากันนะ วิ่ง มันเป็นใคร
อะไรของกูวะเนี่ย Catnap เองคงจะส่งเจ้าหมาป่าไปคุยกับรากมะม่วงแล้วก็ได้มั้ง <laughs> หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสามฮ่า Catnap ฉันเองก็อยากช่วยนายอยู่นะ แต่เรื่องภาพลักษณ์ของฉันก็สำคัญเหมือนกันนะ เฮ้พ่อหนุ่มอาทิตย์ฉันกลับบ้านแล้ว
Dogday เรามีเรื่องต้องคุยกันตอนนี้
เออ
เดี๋ยวนี้เลย
อะไรวะเนี่ย
รู้ไหมการทำแบบนี้มันแย่แค่ไหนนะฮะ ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล
ไหนจะค่ารักษาและค่าเสียหายอีก
ไม่ต้องห่วงไปเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ลงโทษกักบริเวณ
ฉันจัดการเองโอ้ย
อดข้าวเย็น